เธอถาม ฉัน ว่าฉันรักเธอหรือไม่ ฉันควรตอบเธออย่างไร เมื่อเธอถามฉันทั้งน้ำตา เห็น เธอ แต่ความทุกข์และจนเต็มบา เพราะรักที่เธอฝากมา ไม่ได้สวยเลิศเลยอย่างวัน แต่ที่เธอทำมานั้น เธอจะได้ยินฉันหรือเปล่า ได้แต่เฝ้าดูอย่างนั้นปลอบโยนเมื่อเธอเจ็บช้ำคอยเคียงข้างเธอทุกเวลาในวันที่เธอต้องการ ฉันนั้น มีรักที่เธอไม่เคยได้จากใคร รู้ เน้น ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป พรุ่งนี้เธอจะยิ้มได้ แล้วเธอจะดีกันกับเขา คน ที่ฉัน ต้องอยู่ลำพังอย่างเก่า แม้ฉันต้องอยู่เงาเงา แต่ยินดีที่เห็นเธอยิ้มอีกครั้ง กับที่เธอทำงานนั้น เธอจะได้ยินฉันหรือเปล่า หัวใจที่บอกว่ารัก รักเธอตลอดมา ได้แต่เฝ้าดูอย่างนั้นปลอบโยนเมื่อเธอเจ็บช้ำคอยเคียงข้างเธอทุกเวลาในวันที่เธอต้องการ ฉันนั้น มีรักที่เธอไม่เคยได้จากใคร จริงๆเพลงนี้เป็นชีวิตจริงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสนะฮะมีใครเข้า YouTube บ่อยๆบ้างฮะ คือดูอะไรกันฮะเข้า YouTube ดูอะไรฮะ อะไรนะฮะ ดูพระเหรอฮะ พระคันหูเหรอฮะ จริงๆเป็นชีวิตของรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับเขาก็เป็น sound engineer อีกท่านหนึ่งซึ่ง หลงรักกับผู้หญิงคนหนึ่งมาตั้งแต่ สัก7 ขวบเห็นจะได้ คือ ใครอย่าพูดเดี๋ยวร้องวะเนี่ย อันนี้ผมร้องไปแล้วนะฮะ คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะฮะเขาก็ยังมีความรักให้ผู้หญิงคนนี้มาตลอดถึงแม้ว่าชีจะไปมีแฟนคนอื่นๆ พี่ต๊อกเนี่ยก็ยังได้ดูแลอยู่นะฮะพี่เขาไม่ว่าพี่จุ๋มจะถูกซ้อมมาอย่างไรก็แล้วแต่นะฮะต๊อกก็จะดูแลจุ๋มตลอดกาลนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หนังเรื่องนี้จริงๆเราได้ รางวัลอะไรนะครับพี่ตะวัน ภาพยนตร์สั้นได้รองชนะเลิศอันดับที่1ใช่ไหมฮะ คือแพ้หนังการเมืองอีกแล้ว